สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมติดตามบ้าน บ้านสวนบ่อตกปลาอยู่นะครับ วันนี้ก็มีแจ้งมาว่าเขาลงปลานิลนะ ไซส์สวยเสาร์อาทิตย์นี้ใครยังไม่มีหมายเชิญมาซ้อมมือได้ครับ ลงใหม่ร้อยกิโล โอ้โห ไม่รู้วันนี้วันเสาร์นะครับ เนี่ยเขาลงไว้นะ เดี๋ยวผมจะต้องไปจัดการซะหน่อยนะ วันนี้ว่าจะไปอยู่นะ แต่เดี๋ยวดูว่าคนมันจะเยอะหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าเขาประกาศแบบนี้นี่คนน่าจะแน่นบ่อนะ ร้อยโลก็เฉลี่ยมีอยู่ประมาณร้อยตัวนะ ก็เดี๋ยวผมกล่าวว่า เอาถ้าไปได้ประมาณสัก สามสี่ ตัวเอากลับเลย จะมาเลี้ยงต่อนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อตกปลาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับจะได้กี่ตัวโอเคครับ
นี่ครับบรรยากาศ มาตั้งแต่บ่ายสองมั้ง ได้ไปแล้วสี่ตัวนะ เดี๋ยววันนี้เอากลับนะครับ ก็กินเรื่อยๆแต่ตอนนี้เริ่มเงียบนะเริ่มเงียบแล้ว แต่ได้มาละสี่ตัวเดี๋ยววันนี้เอากลับสี่ตัวนะครับ เอาคันนี้นี่มา ข้อเขียวนะครับ ตอนแรกใช้ข้อม่วงนี่นี่ แม่งถอดไม่ออก นะ ถอดข้อ ออกจากกันไม่ได้เลยโอ้แม่งโคตรงานเข้าแล้วนะ ถอดมันมีทั้งหมดสี่เนี่ยถอดได้แค่สองเหลืออีกสองติดกันเดี๋ยวนี้ต้องกลับไปถอดที่บ้านนะ ขนาดใช้ตัวนี้บีบแล้วมันยังไม่ออกเลยโอ้แม่งโคตรแน่นเลยนะ อ่ะโอเคลุยกันต่อเดี๋ยวขออีกสักตัวหนึ่งจะกลับละ เอาครับเอาแล้ว ตัวใหญ่นะเนี่ยหลุดไปสองสามตัวแล้ว ดูคันดูคัน คันโค้งเลย ข้อเขียวเดี๋ยวดูตัว โอ้โหแม่งสะบัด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  โอ้โหแม่งสะบัดสะบัดสะบัด สะบัด สะบัด คันแม่งอ่อนๆนี้นี่แม่งเสียว สะบัดสะบัด อย่าพึ่งนุ้ย อย่าพึ่งนุ้ยอย่าพึ่งนุ้ย จะปล่อยเซฟอยู่เนี่ย แต่ขออัดกลางก่อน เบลเลอร์เลยกินลึกด้วยนะนี่ตัวนี้ ตัวเบลเลอร์เลยโอเค เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนถ้าแผลไม่เยอะจะเอากลับ นะครับ โอเคพอได้ครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขอปลดตะขอก่อนครับ โอ้โหเมื่อกี้ ได้ละพอกำลังจะลงไปในกระชังกระโดดออกเลยโอ้แม่งเสียดาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตกใหม่นะครับ อันนี้ตกแบบ balance แตะนะ อืม มันทุ่นมันไม่มีแบบที่มัน แรงยกน้อยกว่านี้นะ อืม แล้วก็เซตตะกั่วมาไม่ work ก็เลยแบบได้ประมาณนี้ครับนะ ลองเปลี่ยนแนวเปลี่ยนวิธีดูนะครับนะ ก่อนหน้านี้จะตกแต่ไม้ตายตกหน้าดินตลอดนะตอนนี้ลองแบบ balance แตะนะรู้ได้ไงก็เพราะว่า ทุ่นมันลอยนะมันมีแรงยกขึ้นมานะ กำลังตอดเลยเนี่ย แต่ตั้งไม่ได้นะจริงๆมันต้องตั้งลงไปประมาณสักข้อสองข้อนะ แต่มันก็มีตอดอยู่นะตึ๊ดๆเห็นไหมเห็นไหม นี่วิธีก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะแต่ไม่ซีเรียสนะ ตั้งยังไงก็ได้ขอให้มันตกได้ก็พอแล้วนะ ได้ตัวคือจบ <laughs> โคตรมั่วเลยนะโอ้ นะเห็นไหมตอดปื๊ดปื๊ดเอาละเว้ยเอาละเว้ย นี่ตอดละกินละกินละ กินละกินละ แต่มันยังไม่ดึงถ้ามันดึงลงฟึดสองข้อนี่ซัดเลยนะหนึ่งข้อ เดี๋ยวรอก่อน มันลากไปก็ลากมาน่าจะตัวเล็กก็ไม่รู้ ปึ๊บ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  นี่ไงเห็นไหมได้เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วนี่หนักตื้อเลยเลยกับรถถังเลยทิ้งตัว โอ้แม่งขันแม่งงอ ดึงหนักเลยเมื่อกี้หลุดเอาใหม่โอ้ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย วันนี้จะเอากลับนะแต่ว่าจะพยายามใส่ไม่ให้มันลงไปใน หลุดอีกรอบนึงนะโอเคขอใส่กระชังก่อน มาดูกันดีกว่าว่าได้กี่ตัว นะ ถ้าได้ห้าจะกลับแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แข็งแรงมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าตัวพอละ เออวันนี้เอาแค่นี้ เอาตัวใหญ่ๆเอาไปเลี้ยงนะครับนะ <laughs> วันนี้ประสบผลสำเร็จดีมากครับผม มาดูปลากันทั้งหมดเจ็ดโล เจ็ดโล จ่ายเพิ่มอีกสามร้อยยี่สิบห้าโลละหกห้า ครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังขอเอาปลาลงก่อนโอ้โห ปลานิลไซโบโบ มันจะกระโดดหรอวะ แม่งเอ้ย จับยากนะตัวใหญ่ อึ๊บ ดูดิ โอ้โห ไซเบลเลอร์เลยวู้ ไป หนึ่งตัว โอ้ยนี่หน้ามันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย สองตัว นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ ดูดิ สาม สามตัวเบลเลอร์เลย นี่ยิ่งใหญ่ดิโอ้โหนี่เบลเลอร์เลย อ๋อ สี่ ห้า อ้าวทั้งหมดหกตัวเว้ย โอ้หกตัวหกตัว นี่มันขู่ด้วยดู มันขู่มันขู่ ว้า ไซโบโบไป ใส่ลงไปในบ่อแล้วเดี๋ยวอัดออกซิเจนนะครับ สรุปทั้งหมดได้หกตัวเว้ยนึกว่าห้าตัวหกตัว ตัวโบโบเลยนะครับแล้วก็ ค่าคันหนึ่งร้อยนะครับเอาออกได้สองโลนะ ตกได้ทั้งหมดเจ็ดโลนะครับเจ็ดกิโลหักออกสองโลเหลือห้าโลห้าโล ซื้อออกกิโลละหกสิบห้านะครับทั้งหมดสามร้อย ยี่สิบห้าถ้ารวมค่าตกด้วย ก็เป็น เท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบห้าได้เจ็ดกิโล แม่งเจ็ดโลปลายังถูกกว่าหมู ในยุคนี้อีกนะครับนะอ่ะโอเคเลี้ยงมันต่อไปแล้วเดี๋ยว มันแข็งแรงสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผมจะทำการย้ายไปลงบ่อใหญ่อีกทีหนึ่งครับผมปลาขนาดนี้นี่ถือว่าซื้อทางลัดเลยนะ ไม่รู้มันจะตายเปล่าเพราะว่าแผลมันเยอะมากเลยนะครับนะแต่ละตัวก็เดี๋ยวอนุบาลไว้ก่อนนะครับนะถ้ามันรอดดีอะไรดีแข็งแรงแล้วเดี๋ยวผมจะจับไปลง บ่อใหญ่ของผมต่อไปนะครับเลี้ยงเอาไว้นะครับโอเคครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ